ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะครับผม วันนี้เราก็มาป้อน ออเดอร์ผลไม้ของ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมของคุณแม่ มะม้าลิสานะครับผม จากแดนไกลนะครับผมที่ท่านได้โอนคะแนนมานะครับผม ป้อนผลไม้ให้กับน้องช้างนะครับผม สามเชือกนะครับผมจำนวนหกสิบตะกร้านะครับผมเราก็จะทำการป้อนเลยนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณคุณมาม้าลิสา จากแดนไกลมากๆนะครับผมก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับผม คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม ขอบคุณครับเราก็จะทำการป้อนเลยนะครับผมออเดอร์ผลไม้ของ มาม่าลิสานะครับผม นี่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ควานก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่หมาม้าลิสานะคะ จากญี่ปุ่นนะคะได้ช่วยอาหารน้องช้างนะคะ ครอบครัวน้องลำพูนคุณยายฟ้าใสพี่บุญมีนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่หมาม้าลิสานะคะ ขอให้ท่านนะคะ และครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการป้อนเลยนะคะ
นะครับเราก็จะทำการป้อนเลยนะครับผม
เชือกละสิบตะกร้าก่อนนะคะนี่ค่ะสองตะกร้าแรกนะคะ
ครับ ครับผมนี่พี่บุญมีนะครับผม
ตะกร้าที่สามที่สี่
ได้ทานเชือกละสิบตะกร้าก่อนนะครับผม
ที่ห้าที่หกนะคะ ที่เจ็ดที่แปดค่ะ
พี่บุญมีอายุสี่สิบปีแล้วนะครับผม
ก็นี่นะคะสิบตะกร้านะคะ
ช้างตัวใหญ่นะครับผมทานเยอะมากๆเลยนะครับผมวันหนึ่งนะครับผม
พี่บุญมีเสียงหน่อยแล้วเสียงก่อนลูกขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่ามาม่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
นี่รอคอแล้ว
ขอบคุณค่าขอบคุณค่าก่อนเอาดัง
นี่นะครับผม
ดูนะคะเอาดังๆลูกดังๆขอบคุณมาม่าก่อนเร็ว
ขอบคุณมามาลิสาก่อนเร็วพี่บุญมีเร็ว
ขอบคุณมาม่าลิสาก่อนเร็วอืมดังๆค่ะดังๆ
ขาแล้วขาแล้ว
เสียงเบานะคะนี่
ครับผมเราก็จะทำการป้อนให้กับพี่บุญมีเลยนะครับผมผลไม้หวานๆนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับผม
เออ ค่าก่อนค่าก่อนเร็วขอบคุณมาม่าก่อนเร็ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ให้น้องได้ทานเลยนะคะ
ใส่กระมังให้เลยนะครับผมสิบตะกร้าแรกนะครับผม เป็นคะแนนของคุณมาม่าลิสานะครับผม
ไปโน่นที่กระตุกมันไปไปก่อนพ่อเขาก็ได้
ไป มันออกไปเจ้าถึงทับพอถึง
เออไปใช่ค่ะเงินจะอยู่ในกระเป๋า รอพญายนุ้ยน้ำเน่ รอพญายนุ้ยน้ำเน่พญายนุ้ยกำลังไปเอารถไปเอาอ้อยสิ ไปเอาอ้อยสิ แม่กระท่วมบ่
นี่นะครับผมพี่บุญมีก็ได้ทานแล้วนะครับผม
จำพ่อใหญ่นุ้ยนุ้ยหนึ่งเนื้อเนาะบนเดียวของน้องใช่ไหม
ของคุณแม่มาม่าลิสานะครับผม น้องลำพูนก็โยกรอนะครับผม
ลามึงกำลังตามทีมึง
ทานอย่างอร่อยเลยนะครับผม ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผมผลไม้หวานๆนะครับผมของคุณแม่มาม่าลิสานะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะให้กับน้องลำพูนอีกสิบตะกร้านะคะคุณแม่จ๋า
นี่นะครับผม
ที่สามที่สี่ ห้าหกนะคะ
น้องลำพูนกับคุณยายก็ได้อยู่ในร่มนะครับผม
ที่เจ็ดที่แปดค่ะ
สองเชือกนะครับผมเนี่ยร่มก็ร่มเล็กๆนะครับผม
นี่ค่ะตะกร้าที่เก้าที่สิบนะคะให้น้องลำพูนสิบตะกร้านะคะ เอาไปให้น้องลำพูนนะคะ
ครับผม
น้องลำพูนจ้าก่อนเร็ว
ให้น้องลำพูนนะครับผมสิบตะกร้านะครับผม
จ้าสวยๆจ้าสวยๆคุณแม่ก่อนเลยจ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆเอาอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จ้า ขอบคุณคุณแม่ก่อน
ก็ขอขอบคุณคุณแม่มาม่าลิสานะครับผม
คุณยายด้วยนะคะจ้าสวยๆขอบคุณมาม่าก่อนแล้วขอบคุณมาม่าก่อนจ้า อาจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน อ่า
น้องลำพูนนะครับผมสาวน้อยสิบห้าปีนะครับผมคุณยายก็ อายุห้าสิบปีแล้วนะครับผมนี่ ก็ได้ทานแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราก็ ไปสิบตะกร้านะคะ
ทานด้วยกันเลยนะครับผมน้องลำพูนกับคุณยายนะครับผม แย่งกันแล้วนะครับผม ผลไม้หวานๆของคุณมาม่าลิสานะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลนะครับผมได้ทานแล้วนะครับผมครอบครัวของคุณยายฟ้าใสก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม พรไป ยี่สิบตะกร้าแล้วนะครับผมสองเชือกนะครับนี่ยี่สิบตะกร้าแล้วนะครับผม นี่คุณยายแย่งน้องนะครับผม คุณยายกับน้องลำพูนก็ทานแล้วนะครับผม อ้อย สองร้อยบ่ สองร้อย นี่ กะละมังอันเดียวนะครับผมทานด้วยกันนะครับผม แย่งกันกินนะครับผมอร่อยนะครับผม คุณยายกับหลานนะครับผม อืมหมดแล้วนะครับผมกำลังจัดอยู่นะครับผม นี่ก็ทานไปหมดแล้วนะครับผม ยี่สิบตะกร้าแล้วนะครับผมก็ป้อนอีกยี่สิบตะกร้านะครับผมที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับผม
อ่าก็ อีกยี่สิบตะกร้านะคะนี่ก็
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะ
สามเชือกก็ได้ทานเชือกละยี่สิบนะครับผมยี่สิบตะกร้านะครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เก้าสามสิบนะคะ ไปทางไหนก่อนเนาะ
เอาของผุ่นเลย
ให้คุณยายกับ
ทางนี้สิบห้าอันนั้นค่อยไปให้อีกห้า
เอาอีกห้าใช่ไหม
ให้อีกห้าตัวนี้อ่าทางพุ่นให้สิบห้า ครับผมเพราะว่า
ก็เพิ่มอีกนะคะเพราะว่า ทางนี้ส่งเชือกนะคะในอีกเพิ่มอีกห้าตะกร้านะคะ
สองเชือกเพิ่งได้ทานสิบตะกร้าเองนะครับผมนี่พี่บุญมีทานไปสิบแล้วนะครับผมนี่
อ่า นะคะ นี่นะคะ
ให้คุณยายกับน้องลำพูนนะครับผมทานด้วยกันเลยนะครับ
ห้าตะกร้านะคะให้น้องลำพูนกับคุณยายฟ้าใสนะคะนี่ จ้าก่อนแล้วจ้าก่อน
เอา ขอบคุณก่อนแล้วขอบคุณไหมแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าคุณแม่ก่อนขอบคุณค่าขอบคุณค่ามาม่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะและขอบคุณแม่มาริสาก่อนค่ะ
โอ้ฝั่งนู้น นี่นะคะให้ทานพร้อมกันเลยนะคะทานด้วยกันคุณยายกับหลานนะคะ
นี่นะครับผมผลไม้หวานๆนะครับผมอร่อยเลยนะครับผม
จะเพิ่มถึงเจ็ดแล้ว
กับขอบพระคุณคุณแม่มาริสามากๆนะครับผมก็ใส่ไปอีกห้านี่วะ
ใส่อีกห้าตะกร้านะคะ น่าสิให้ใส่คนละกะละมัง เป็นไม่ถูกเป็นหนึ่งสิเทพร้อมๆกันสามสิบค่ะ นี่ค่ะอันนี้ให้กับพี่บุญมีนะคะ พี่บุญมีจ้า
นี่นะครับผม กล้วยนะครับผมหวานๆนะครับผมก็อ้อยนะครับผม คุณยายกับหลานนะครับผมทานอย่างอร่อยเลยนะครับผม นี่
เหลือสี่สิบยี่สิบตะกร้า
ได้ทานก็สะบัดหูไปมานะครับผม มีความสุขนะครับผม เวลาได้ทานผลไม้หวานๆนะครับ ไก่ก็มาแย่งกินกล้วยด้วยนะครับ ป้อน
มากับกินแต่สต๊อปเงินรูปบ้าน
เอาเอาแย่งกะละมังกันแล้วนะครับผมนี่ พี่บุญมีนะครับผมเนี่ยเพิ่มให้อีกห้าตะกร้านะครับผมก็เลยห้าตะกร้านะครับผมเป็นเชือกละยี่สิบตะกร้านะครับผม นี่ทานอย่างอร่อยเลยนะครับผม ผลไม้หวานๆนะครับผม ยืนทานอย่างอร่อยเลยนะครับผมนี่ ดูท่าทานของน้องลำพูนนะครับผม พี่บุญมีทานหมดแล้วนะครับผมห้าตะกร้าเร็วมากเลยนะครับผม พี่บุญมีของเราก็จะชอบโยกนะครับผม จะหยุดโยกเฉพาะเวลาทานนะครับผมกับเวลานอนนะครับผม เวลาได้กินก็จะนิ่งมากๆเลยนะครับผมเวลาอาหารหมดก็จะโยกต่อนะครับผม แย่งกะละมังกันแล้วนะครับผม นี่ ผลไม้หวานๆนะครับผมของคุณแม่มาลิสานะครับผมมามามาลิสานะครับผมจากแดนไกลนะครับผม กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะครับผม ก็เหลืออีกยี่สิบตะกร้านะครับผมนี่ ทั้งหมดหกสิบตะกร้านะครับ อ่านี่นะครับผม ยี่สิบตะกร้าสุดท้ายนะครับผม
ค่ะยี่สิบตะกร้าสุดท้ายนะคะ เราจะทำเป็นสามกะละมังนะคะ
ให้พี่บุญมีหก
ตะกร้านะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้แย่งกันนะครับผม
ห้าหกนะคะ เราจะได้ทานพร้อมๆกันนะคะ นะคะพี่บุญมีอย่าเพิ่ง
ไปแล้วเอาไปแล้ว นี่นี่นี่อยากทานแล้วนะครับผมนี่โอ้ดู ดูโซ่นะครับผมนี่
นี่ค่ะอีกสองตะกร้านะคะ
นี่
ผลไม้ของคุณหมาม้านะคะ มาลิสา
นี่นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่
นี่ค่ะอีกสองตะกร้า
ได้ส่งคะแนนมานะครับผมน้องๆก็ได้ทานผลไม้หวานๆนะครับผม
นี่ นี่นะคะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบนะคะแล้วก็จะแบ่งทำเป็นสามกะละมังนะคะ เดี๋ยวให้พี่บุญมีก่อนนะคะ อันนี้พี่บุญมีจ้าก่อนเร็วขอบคุณค่ะมาม่าก่อนเร็วขอบคุณมาม่าก่อน ค่ะดังๆไหนดังๆไหนดังๆมาม่าไม่ให้กินอีกนะเอาดังๆเร็ว
จ้าแล้วจ้าแล้ว
จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็ว เอาเอาลูกมาหิวมากนะคะนี่ เอาจ้าก่อน เอาอ้อยบ้างอ่ะ
จ้าแล้ว
จ้าก่อนดังๆก่อนดังๆดังๆโอ้ เอาเร็วอีกเออ นะคะให้พี่บุญมีนะคะ
นี่นะครับพี่บุญมีก็ได้ทานแล้วนะครับผม
กำลังเราจะไปให้น้องลำพูนนะคะ
ไปแบบ
นะจ้าสวยๆจ้าสวยๆกันเลยน้องลำพูนเร็วจ้าก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาม่าลิสานะคะ
ขอบคุณค่ะมาม่าก่อนขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผม
เอาจ้าก่อนเลยจ้าจ้าสวยๆ จ้ามาม่าก่อน นะคะให้น้องลำพูนนะคะ อีกกระมังเราจะให้คุณยายนะคะ
นี่ รอบนี้ได้
ยายจ้านะคะนี่
คนละหนึ่งกะละมังเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้แย่งกันนะครับผม ได้ของใครของมันเลยนะครับผมนี่ ไก่ก็มาแย่งกินกล้วยนะครับผม
เอ็มไม่ไปหานาอยู่เลย
ครับผมก็ได้ทานแล้วนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม เราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
เดี๋ยวแม่ขอบพระคุณกัน
ก็ให้คุณแม่มาขอบคุณนะครับผมคุณมาม่าลิสานะครับผมจากแดนไกลนะครับผม
ค่ะแม่ควันก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่มาม่าลิสานะคะที่ช่วยเมตตานะคะ น้องช้างของเรานะคะครอบครัวของน้องลำพูนคุณยายฟ้าใสพี่บุญมีนะคะก็ กราบขอบพระคุณนะคะขอให้คุณแม่นะคะและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณแม่จ๋า รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะที่เข้ามาช่วยอาหารน้องช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นค่ะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณแม่จ๋า ก็กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณแม่มามาลิสาและครอบครัวนะคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอ ขอบพระคุณมากๆนะครับ